สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูน้ำนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปวิชาวิทยาศาสตร์ ในคลิปวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของดอกไม้ ผล แล้วก็เมล็ดค่ะ ส่วนแรกนะคะครูจะมาอธิบายส่วนประกอบของดอกไม้กันก่อนนะคะ ว่าส่วนประกอบของดอกไม้เนี่ยมีส่วนใดบ้าง แล้วความสำคัญของแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่อะไร หลังจากนั้นจะเป็นกิจกรรมการสำรวจดอกไม้แล้วก็นำดอกไม้นะคะ มาแยกชิ้นส่วนแต่ละส่วน ก็ดูว่าดอกไม้แต่ละส่วนเนี่ยมีส่วนประกอบเหมือนที่ครูบอกหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปเรียนรู้กันว่าการเกิดผลและเมล็ดเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
ตอนนี้นักเรียนกำลังเห็นส่วนประกอบของดอกอยู่นะคะ เราจะมาดูกันทีละส่วนว่าในส่วนประกอบของดอกไม้มีอะไรบ้าง 1. ก้านชูดอก 2. ฐานรองดอก 3. กลีบเลี้ยง 4. กลีบดอก 5. ก้านชูเกสรตัวผู้และ 6. เกสรตัวผู้ 7. ก้านชูเกสรตัวเมีย 8. เกสรตัวเมีย 9. รังไข่ และ 10. ออวู แล้วเราก็จะไปทำกิจกรรมแยกชิ้นส่วนของดอกกันต่อนะคะ
และนี่ก็คือดอกไม้ทั้งหมดนะคะ เราจะมาเริ่มแยกส่วนประกอบของดอกแต่ละส่วนกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของดอกนะคะ เริ่มแรกนะคะ ส่วนที่1ก็คือส่วนของก้านชูดอก จากดอกไม้หลายๆดอกเมื่อกี้นะคะ เราจะนำก้านชูดอกของตัวอย่างดอกไม้แต่ละชนิด ไม่ว่าจะเป็นดอกชบา ดอกเข็ม ดอกเฟื่องฟ้านะคะ เอามาแยกส่วนประกอบของดอกแต่ละส่วน เราจะเริ่มที่ก้านชูดอกนะคะ นอกจากดอกไม้นะคะ หลายชนิดเนี่ยจะมีหลายๆดอกอยู่ในก้านชูดอกก้านเดียวกันแล้วนะคะ ก็จะมีดอกบางชนิดที่เป็นดอกเดี่ยวนะคะ อยู่บนก้านชูดอกดอกเดียวเลยแบบนี้นะคะ เวลานักเรียนทำที่บ้านนะคะ นักเรียนก็ลองเอาก้านชูดอกนี้นะคะ มาแยกส่วนไปเลยนะคะ ก้านชูดอกก็จะอยู่ในส่วนของก้านชูดอกนะคะก้านชูดอกของดอกชบา ก้านชูดอกของดอกชบา ก้านชูดอกนะคะ ก็จะคือส่วนที่อยู่ติดกับลำต้นนะคะ แล้วก็ชูดอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้จะเรียกว่าก้านชูดอกนะคะ แบบนี้ที่ครูเด็ดมานะคะ ก้านชูดอกของดอกชบาก็คือส่วนนี้นะคะ นี่ก็จะเด็ด แล้วก็วางไว้ที่ก้านชูดอกนะคะ อันนี้เราลองฝึกแยกส่วน ชิ้นส่วนของ ดอกไม้นะคะ ของต้นไม้ในส่วนของ ดอก นี้ก็จะเป็นดอก ก้านชูดอกของต้นนี้นะคะ ก็จะแบบนี้ แล้วก็จะมีก้านชูดอกของดอกเข็ม นักเรียนคิดว่าอยู่ตรงไหนคะเนี่ย มันมีหลายก้านเลยใช่ไหมคะ ก้านชูดอกของดอกเข็มนะคะ ก็จะคือส่วนนี้ นี่แบบนี้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ก้านชูดอกของดอกเฟื่องฟ้า นักเรียนลองแยกดูนะคะ นี่ก็จะได้ก้านชูดอกทั้งหมดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของฐานรองดอก ฐานรองดอกก็จะอยู่ถัดมาจากก้านชูดอกนะคะ ฐานรองดอกนะคะ คือบริเวณที่อยู่ถัดมาจาก ก้านชูดอกนะคะ อยู่นี้เป็นส่วนที่อยู่นอกสุดของดอกนะคะ มีหน้าที่รองรับดอก ก้านชูดอกของดอกนี้นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ มันจะติดกัน นักเรียนอาจจะแยกยากหน่อยนะคะ และฐานรองดอกนะคะ ครูจะอธิบายร่วมกับกลีบเลี้ยงไปเลยนะคะ กลีบเลี้ยงก็คือบริเวณนี้ค่ะ ส่วนสีเขียวๆนี้นะคะ เป็นส่วนที่คอยปกป้องดอกไม้ของเรานะคะ ตอนที่มันยังตูมหรือว่าเป็นดอก ที่อายุน้อยอยู่นะคะ ตัวอย่างก็คืออันนี้นะคะ ลักษณะของกลีบเลี้ยง ของดอกที่ยังมีอายุน้อยหรือว่าตูมอยู่นะคะ คอยปกป้องกลีบดอกภายใน ที่ ยังไม่บานออกมานะคะ นักเรียนก็เอากลีบเลี้ยงนะคะของ แต่ละดอกมาใส่ในนี้ กลีบเลี้ยง อันนี้ก็คือกลีบดอกนะคะ กลีบดอกเนี่ยก็จะใส่ไว้ที่ตรงนี้ กลีบดอกก็จะเป็นส่วนถัดมาจากกลีบเลี้ยงนะคะ ก็จะมีสีสัน สวยนะคะ เพื่อใช้ในการ หลอกล่อแมลงนะคะ แล้วก็ยัง ดอกไม้บางชนิดก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เพื่อช่วยในการล่อแมลงเหมือนกัน ถ้ากลีบดอกเข็มนะคะ ก็จะตรงนี้นี่แบบนี้นะคะ นักเรียนก็ลอกกลีบ ของดอกเข็ม มาใส่ตรงนี้นะคะ ลองวางไว้เป็นตัวอย่าง ของส่วน ประกอบของดอกไม้นะคะ แบบนี้ จำนวนกลีบดอกของดอกไม้แต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีไม่เท่ากัน
เช่น ดอกของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และดอกของพืชใบเลี้ยงคู่ แล้วก็รูปร่างของดอกไม้แต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นดอกชบานะคะ นักเรียนก็ลองเด็ดกลีบแยกอยู่ในส่วนของกลีบดอก แบบนี้นะคะ และนี้นะคะก็คือกลีบเลี้ยง ก็จะอยู่ติดกับฐานรองดอก ฐานรองดอกก็คือตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือบริเวณฐานรองดอกนะคะ พืชบางชนิดอาจจะมีริ้วประดับนะคะ เล็กๆอย่างนี้ และนี้ก็คือส่วนของกลีบเลี้ยงนะคะ ก็จะใส่ไว้ตรงนี้ แยกออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ และนักเรียนก็จะสังเกตว่านี้คือ ตรงนี้จะเป็นก้านชูเกสรตัวเมียนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเกสรตัวเมีย แล้วตรงนี้สีเหลืองๆนี้นะคะ ก็คือเกสรตัวผู้หรือว่าอับละอองเรณู ส่วนภายในเนี่ยก็จะมีละอองเรณูนะคะ เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ แล้วก็จะมีก้านเล็กๆนี่นะคะ แต่ละก้านเราจะเรียกว่าก้านชูเกสรตัวผู้นะคะ นี่นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่ามัน ต่อเกสรตัวเมียนะคะ แล้วก็ยาวลงมาเนี่ยก็จะเป็นก้านชูเกสรตัวเมียใช่ไหมคะ แล้วก็จะต่อลงมาถึงตรงนี้เลยค่ะ นักเรียนแยกออกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น จะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ อันนี้ดอกของชบา นักเรียนคิดว่าส่วนนี้จะอยู่ในส่วน ประกอบใดของดอกคะ คุณจะต้องไปใส่ช่องไหนเอ่ย ตรงนี้ก็คือกลีบเลี้ยงนะคะ และนักเรียนเมื่อถอดกลีบเลี้ยงออก ถอดกลีบดอกออก นักเรียนจะสังเกตเห็นอันนี้นะคะ ครูจะลองเอาแต่ละส่วนนะคะ ของดอกชบาเนี่ยแยกออก อันนี้เกสรตัวเมียนะคะ จะรวมถึงก้านชูเกสรตัวเมีย ไปด้วยเลยนะคะ เกสรตัวเมียจะอยู่ปลายสุดแบบนี้ เขาจะมีลักษณะเป็นเมือกนิดนึงนะคะ เพราะว่าปลายเนี่ยจะต้องคอยจับให้ละอองเรณูที่ปลิวมานะคะ หรือว่าติดอยู่ตามตัวของแมลงเนี่ยมาเกาะติดไว้ที่ปลายยอดของเกสรตัวเมียนะคะ เพื่อให้ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือละอองเรณูสีเหลืองๆนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายๆผงแป้งนะคะ นักเรียนอาจจะลองจับดู แล้วก็ลองบี้นะคะ มันจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองๆ อันนี้คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ หรือละอองเกสร ละอองเรณูก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ โอเค อันนี้คือก้านชูเกสรตัวเมียนะคะ ถ้าตัดตรงนั้นออกก็จะเป็นแบบนี้ แต่ครูขออนุญาตตัดตรงนี้ออกนะคะ และตรงนี้ก็คือส่วนของรังไข่แล้วก็ออวุลนะคะ เมื่อครูตัดออกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เมื่อครูตัดออกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ภายในนี้นะคะ ก็คือรังไข่ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีออวุลนะคะ ดอกก็คือส่วนสำคัญของต้นไม้นะคะ ที่จะทำให้ต้นไม้นั้นๆนะคะ เกิด การผสมพันธุ์แล้วก็เพิ่มจำนวนนะคะ อันนี้ครูก็จะใส่ไว้ที่นี่ รังไข่แล้วก็ออวุลนะคะ ครูก็จะวางเป็นตัวอย่างไว้ตรงนี้นะคะ ครูเชื่อว่าเด็กหลายๆคนนะคะ เคยลองดึง ดอกเข็มนะคะ แล้วก็หาน้ำหวานปลายสุดนี้นะคะ ปลายสุดนี้คือเกสรตัวเมียนะคะ นี่ก็จะมี ดึงออกมา ปลายสุดนี้นะคะ ก็คือเกสรตัวเมีย แล้วก็ก้านชูเกสรตัวเมียนะคะ ทีนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้ ส่วนเกสรตัวผู้ล่ะคะ เกสรตัวผู้ของดอกเข็มก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นักเรียนก็เอามาใส่ไว้นะคะ เพราะนี่คือตัวอย่างในการแยกส่วนประกอบของดอก แบบนี้ นะคะ อันนี้ครูก็จะวางใส่ไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นดอกของต้อยติ่งนะคะ ดอกของต้อยติ่ง นี่ อันนี้ก็เป็นกลีบดอก กลีบดอกลักษณะนี้จะเรียกว่ากลีบดอกรูประฆัง แบบนี้นะคะ แล้วก็เกสรตัวเมีย เห็นไหมคะ นี่จะอยู่ตรงนี้ เกสรตัวเมียจะอยู่ปลายสุดนะคะ แล้วก็มีก้านชูเกสรตัวเมียนักเรียนก็แยกชิ้นส่วนนะคะ กลีบ เลี้ยง นักเรียนก็แยกไปใส่ตรงกลีบเลี้ยง อันนี้มันก็จะติดกับเกสรตัวเมียนะคะ ก็จะติดอยู่กับรังไข่ อันนี้ ก็แยกมานะคะ ดอกไม้ที่บ้านของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนลองไปสำรวจแล้วก็ลองแยกส่วน ประกอบของดอกนะคะ แต่ละส่วนเนี่ย แต่ละดอกนักเรียนลองดูนะคะ ว่าดอกไม้ที่บ้านของนักเรียนเนี่ยมีดอกอะไรบ้างที่นักเรียนสามารถ มองเห็นสังเกตได้ชัดเจน จากการสังเกตของนักเรียนนะคะ อันนี้ข้างในก็จะเป็น รังไข่แล้วก็ออวุลอยู่ข้างในนะคะ อาจจะมองได้ไม่เห็น อาจจะมองออวุลไม่เห็นด้วยตาเปล่า
มีดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ครูไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้นั่นก็คือดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ดอกเฟื่องฟ้ากลีบสีสวยๆนี้นะคะ ที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยเป็นกลีบเลี้ยงนะคะ ไม่ใช่กลีบดอกของเขา ดอกเฟื่องฟ้าจริงๆของเขาแล้วเนี่ยก็คือดอกตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นกลีบเลี้ยงค่ะ กลีบเลี้ยงของต้นไม้บางชนิดเนี่ยนะคะ ก็จะมีหน้าที่คล้ายๆกับกลีบดอกเลยก็คือมีสีสันเพื่อล่อแมลงนะคะ นี่ ก็เก็บไปใส่ ช่องของกลีบเลี้ยงนะคะ แล้วก็เรามาดูดอก เฟื่องฟ้าดอกเล็กๆนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของ กลีบดอก นะคะ สีเหลืองๆข้างในเมื่อนักเรียนลองฉีกออกนะคะ ก็จะเป็นเกสรตัวเมีย กลีบดอกนักเรียนต้องใส่ช่องนี้นะคะ เหลืองๆเห็นไหมคะเหลืองๆนี้นะคะ ก็จะเป็นเกสรตัวผู้ หรือว่าอับละอองเรณูนะคะ เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ นี่ก็จะมีหลาย ก้านแล้วก็จะมีก้านชูเกสรตัวผู้นะคะ แล้วก็เกสรตัวผู้ อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้ รังไข่ของต้นเฟื่องฟ้านะคะ จะมีอยู่นิดเดียวตามขนาดของดอกนะคะ อันนี้ก็จะใส่ไว้ตรงรังไข่ นี่ก็จะเป็นฐานรองดอกมีอยู่นิดนึงนะคะ และนี่ก็คือส่วนประกอบของดอกนะคะ เมื่อครูนำตัวอย่างดอกไม้นะคะมาแยกชิ้นส่วนแต่ละส่วนออกจากกันนะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือก้านชูดอก นะคะ ส่วนที่2ก็คือฐานรองดอกนะคะ ถัดจากก้านชูดอก ถัดมาก็คือกลีบเลี้ยง และถัดมาก็คือกลีบดอกนะคะ แล้วก็เป็นเกสรตัวผู้ แล้วก็ก้านเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวเมีย พร้อมทั้งก้านชูเกสรตัวเมียนะคะ แล้วก็เป็นรังไข่ แล้วก็ออวู ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการเกิดผลและเมล็ดนะคะ จากทั้งหมดในส่วนของดอกนี้นะคะ เมื่อ ผลและเมล็ดนะคะ ก็เกิดจากการที่ ละอองเรณูนะคะ หรือว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยปลิวไปติดอยู่กับปลายของเกสรตัวเมียนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ ก็งอกลงไปผสม กับ ออวูนะคะ ที่อยู่ภายในรังไข่ ส่วนนั้นนะคะ ก็จะเจริญเติบโตไปเป็นเมล็ด แล้วส่วนของผลนะคะ นั่นก็คือส่วนของรังไข่
ที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะก็คือผลแล้วก็เมล็ดค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเมล็ด นักเรียนเดาได้ไหมคะว่าเมล็ดสีดำเนี่ยคือเมล็ดของผลไม้ชนิดไหน เมล็ดนี้นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าคือเมล็ดของต้นอะไร ตอนนี้ครูจะมาอธิบายนะคะว่าผลและเมล็ดเกิดขึ้นได้ยังไง ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญกับต้นไม้ยังไงเหรอคะ เพราะว่า เมล็ด ที่นักเรียนเห็นจากผลไม้พวกนี้นะคะ เป็นส่วนที่จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นใหม่ นักเรียนมองออกไหมคะว่า ผลที่วางอยู่ทั้งหมดนี้นะคะ แต่ละผลเนี่ย มีจำนวนเมล็ดต่างกันอย่างไร ส่วนของเมล็ดนี้นะคะ คือส่วนของการที่ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือว่าละอองเรณูนะคะ ได้ไปผสมกับ ออวูแล้วก็เกิดเป็นเมล็ด เนื้อของผลไม้นะคะ ก็เกิดจาก ส่วนของรังไข่เจริญไปเป็นผล หน้าที่ของผลนะคะก็คือเก็บสะสมอาหารนะคะของต้นไม้ให้ กับเมล็ด เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตไปเป็นต้นใหม่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผล ที่ค่อยค่อยเจริญเติบโตนะคะ เมื่อผลแก่ก็จะสีเข้มขึ้น แล้วก็หลุดออกจากก้านชูดอกนะคะ แล้วก็กลายไปเป็นต้นใหม่ของพืชชนิดนั้นๆนะคะ นี่ก็คือผลของต้นมะเฟืองนะคะ จะมีลักษณะเป็นดาว 5 แฉกแบบนี้ ข้างใน มีเมล็ดไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าผลไม้เมื่อกี้เนี่ยผลไม้ชนิดใดมีเมล็ดแบบนี้นะคะ อันนี้คือเมล็ดของถั่วเขียวนะคะ อันนี้คือเมล็ดของ พริก อันนี้คือผลของพริกนะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าเมล็ดของต้นเข็มเนี่ยอยู่ตรงไหน นี่เมื่อแกะผลออกมานะคะ นักเรียนก็จะเจอสีขาวๆ ส่วนสีขาวๆนี้นะคะ คือส่วนของเนื้อ หรือว่าผลเป็นส่วนที่เจริญเติบโตมาจากรังไข่นะคะ เมล็ดคือส่วนของเกสรตัวผู้นะคะ ที่ไปเจริญ ผสมกับออวู ก็จะได้เป็นเมล็ด แล้วเมื่อเมล็ดนะคะ ไปตกลงบนพื้นที่ แล้วก็ได้รับปัจจัยในการเจริญเติบโต ก็จะกลายไปเป็นต้นใหม่ อันนี้นักเรียนรู้จักไหมคะ ลูกน้อยหน่านี่นะคะนักเรียน ยังเป็นลูกอ่อนอยู่นะคะ ก็ยังแข็ง อันนี้ก็ลูกน้อยหน่าอีกลูกหนึ่งนะคะ อันนี้ ผลข้างในเป็นยังไง เมื่อแยกออกมานะคะ นี่ หนึ่งผลข้างในเนี่ยก็จะมีส่วนของเนื้อนะคะ อันนี้ก็คือส่วนของรังไข่ และสีดำๆที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็คือส่วนที่เจริญเติบโตมาจากออวุล เมื่อได้รับการผสมเกสร แล้วนะคะ เนื้อเนี่ยนอกจากเป็นพลังงานหรือว่าเป็นอาหารสะสมให้กับเมล็ดแล้วนะคะ เรายังสามารถนำมาเป็นอาหารของเราได้นะคะ หรือว่าอาหารของ สิ่งมีชีวิตต่างๆ เช่นกระรอก ก็จะมีสัตว์บางชนิดเนี่ยกินพืชใช่ไหมคะ เขาก็จะกินส่วนของเนื้อผลแล้วก็เนื้อเมล็ดข้างในนะคะ ประโยชน์ของผลก็คือการเป็นพลังงานสะสมให้กับต้นไม้ให้กับเมล็ด และยังเป็น อาหารให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งเราแล้วก็สัตว์ชนิดต่างๆที่กินพืชนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนตอบได้หรือยังคะว่าเมล็ดสีดำนี้คือเมล็ดของ พืชชนิดใด ใช่แล้วค่ะ เมล็ดสีดำนี้ก็คือเมล็ดของน้อยหน่าค่ะ นี่เป็นกีวีครูยังไม่เฉลยนะคะว่ากีวีเนี่ย มีเมล็ดอยู่ข้างใน แต่ว่าเมล็ดของกีวีเป็นยังไง อันนี้ครูยังไม่เฉลยนะคะ อันนี้คือผลของ พืชชนิดใดคะ ประโยชน์ของผลอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราสามารถนำมารับประทานได้ อันนี้ก็คือผลของ มะนาว มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ผลไม้หลายๆชนิดเนี่ยมีรสชาตินะคะ เราก็เลยนำมาทานเป็นอาหารได้นะคะ แล้วก็ มีวิตามิน อันนี้ครูจะหั่นให้ดูทางด้านในนะคะ นี่หั่นไปก็จะเจอกับเมล็ด อันนี้ก็คือส่วนเนื้อนะคะ ผลของลูกมะเฟืองนะคะ มีรูปร่างเป็น5แฉกเหมือนดาวใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูลองมาตัดขวางดีกว่า เมล็ดยังเป็นเมล็ดอ่อนอยู่นะคะ เพราะว่าครูเก็บมาเนี่ยยังไม่แก่ หลังจากนี้นะคะ นักเรียนลองสำรวจผลไม้ที่นักเรียนทานนะคะ ว่ามีจำนวนเมล็ด ต่างกันอย่างไร หลังจากนี้นะคะ นักเรียนลองสำรวจเมล็ดนะคะ ของผลไม้ที่นักเรียนรับประทานนะคะ ว่ามีจำนวนเมล็ดเนี่ยเยอะมากน้อยขนาดไหนนะคะ นี่พริก นักเรียน พริกอันนี้นักเรียนต้องระวังนะคะ เพราะว่า พริกเนี่ยที่เมล็ดของเขานะคะ จะมีสารที่ทำให้รู้สึกแสบร้อน นี่หันไปแล้วก็จะเจอกับเมล็ด ที่จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นใหม่นะคะ เมื่อเขาได้รับปัจจัยก็คือสถานที่อากาศแล้วก็น้ำ ซึ่งเรื่องนี้เราจะพูดในเรื่องถัดไปก็คือการงอกของเมล็ดนะคะ ผลไม้สองชนิดนี้ครูยังไม่เฉลยนะคะ ว่าเมล็ดมันหน้าตาเป็นแบบไหน และก็จบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของผลและเมล็ด
เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องดอกไม้ส่วนประกอบของดอกไม้ การเกิดผลและเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ลองจำแนกชิ้นส่วนของดอกไม้แล้วเนี่ย ครูคิดว่านักเรียนอาจจะลองบันทึกการสังเกตนะคะ ง่ายๆ ลองดูนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจนะคะ เรื่องของการเกิดผลแล้วก็เมล็ดเนี่ย นักเรียนอาจจะลองสำรวจจำนวนเมล็ดของผลไม้หรือว่าผักแต่ละชนิดก็ได้นะคะ ว่าแต่ละชนิดเนี่ยผลไม้มีจำนวนเมล็ดที่ต่างกันอย่างไรบ้าง และนั่นก็คือทั้งหมดของกิจกรรมวันนี้นะคะ ซึ่งครูหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่านักเรียนเนี่ยจะได้สนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วย ถ้าใครสนุกแล้วก็ได้ความรู้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องของครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย see you next time ค่ะ.